สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้พาเดินทางนะครับผมมาหาหลวงพี่ลึกลับนะครับผม มารับชมโค้งสุดท้าย งวดวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับผม หลวงพี่ให้ต่องวดแล้วนะครับ อ่า มื่อนี้นะครับมาหาหลวงพี่นะครับ อ่าหลวงพี่จะให้สามตัวบอ นะครับหรือจังใดนะครับหลวงพี่จะเน้น จะเน้นให้ชุดใดนะครับเอามาหอดมาถึงแล้วจังเข้าไปกราบนมัสการหลวงพี่น้ำกันท่านผู้ชม นะครับโบสถ์นะพี่น้อง เอาถ่ายโบสถ์ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งความสวยงาม นะครับท่านผู้ชม เอาเข้าไปหาหลวงพี่น้ำกันครับ กราบนมัสการครับหลวงพี่ครับ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพรเจริญ
ครับใกล้เข้ามาแล้ว มาให้ย่ำให้นะครับ โค้งสุดท้ายนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ตัวเน้นมีเปลี่ยนแปลงบ่
มี
บ่มี ยังเน้นตัวเดิม
เรียว
ครับ
เน้น
สามตัวด้วยครับหลวงพี่เมื่อนี้หรือไม่หลวงพี่ <coughs> จุดสามตัวนะท่านผู้ชม อืม
ทำตัวก็ใส่เก่าเข้าไป
ใส่เก้า เอานี่ครับท่านผู้ชมชุดที่หลวงพี่ให้ต่องวดนะครับ ชุดบนนี่ครับผม สูตรหลวงพี่มีแปดมีเก้านะครับ เลขติดสี่ห้าหกถ้าวิ่งนี่ให้วิ่งหากับหกกันมาครับชุดบน
แม่นแม่น
อ่าถ้าวิ่งให้วิ่งห้ากับหกนะครับ ตัวเน้นหลวงพี่ว่า เด่นห้ากับหกเลยเลยครับผม อืมมักตัวนี้ครับที่ให้ต่องวดเนี่ย หากับหกจะมานำกันหมดหรือจังได
ห้าหกแต่ มันพอเขาจับสามสามตัวเก้าห้าหก
ครับ อืม
เก้าห้าเก้าหก
ชุดสองตัวนี้ไหมหลวงพี่ สองตัวนี้เด่นเน้นตัวไหน
อันนี้เขาตัวเขามากมันบ่
ครับอืม ในชุดนี่มีเปลี่ยนบ่มีมียังมักหาหกคือเก่าหรือมัก
มาหาหกมาหาหก
ยังเป็นหาหก
แม่น
โอ้ อืม ท่านผู้ชม มีแปดสี่แปดห้าแปดหกเก้าสี่เก้าห้า เก้าหก อืม แต่ว่าให้ตัวที่ชอบเนี่ยตัวที่มาคักคือหาหก
แม่น
อืม เก้าหาเก้าหกเป็นตัวร่อง
ครับ
ยังเหมือนเดิมอืม นี่ครับชุดที่หลวงพี่ให้ตองวดได้พี่น้องได้อ ล่าง หกกับเจ็ดนะครับสองสามสี่นะครับตัวติด วิ่งหกกับสี่ ชุดล่างนี่เปลี่ยนบ่หลวงพี่
ตัวเปลี่ยนเลยตัวเดียวเลยหกหก
ตัวเดียว
สี่เลย
หกสี่เลย อืม มั่นใจคักได้บ่หลวงพี่
คิดว่ามาอยู่
ครับอืม คู่นี้คู่เดียว
ตัวเดียว
ถ้าร่องเลยมีตัวร่องบ่หลวงพี่ อืม
ว่าว่าเอาละเอาตัวนี้ละ
ตัวนี้เลยอ่าท่านผู้ชม เม็ดเดียว
นิดเดียว
เอาแต่ว่าชุดบนนี่แล้วหลวงพี่คือมักเลขติดนี่มานำกัน อืม
มัน จังหวะเขามันมากันคือว่าคือเก้าหาเก้าหกเห็นบ่
ครับ
มันอาจจะเป็นจังซี่ไอ อาจจะเป็นเลขอะไรก็ เลขเก้าอาจจะเป็นเลขห้าไอ้เลขหกใช่ไหม
ครับอืม
ขึ้นมา
เลขเก้านะครับ
อ่า
เลขเก้าจะเป็นก็ได้เอาเป็นห้าหก
งาน
อืมเอาชุดสามตัวให้หลวงพี่เขียนให้ นะครับ ชุดสามตัว เอาให้ คืองวดเก้าห้าหนึ่งได้หลวงพี่เด้อ สามตัวนี้หายไปโดนนี่ได้เดียวหลวงพี่ ครับ ชุดสามตัวได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผม หนึ่งเดือนสี่ครับผม
สามตัว
สามตัวครับ
นี่เหรอ เก้า ห้า หก
เก้าห้าหก
สามตัวนะ
ครับ
สองตัวที่มี ห้าหกห้า
สามตัวนี้หางเดียวเท่านั้นบ่หลวงพี่
ตัวเดียว
ให้หางเดียวเท่านั้น
หางเดียวนี่แหละ
<laughs> เอาเขียนเขียนเส้นในใบนี้เลยก็ได้ครับหลวงพี่นี่เอาสีแดงๆนี่เขียนให้ผมเลยเออครับผมนี่หลวงพี่สามตัวนี่ ถ้าได้สรุปเส้นในใบเดียวให้
อ่า
ครับ ไม่ว่าหลวงพี่จะมีหลายหาง
อ๋อ
หางเดียวอ่า
อ่า นี่เนาะ
ครับเขียนตอนนี้เลยสามตัวนี่ครับผมอืม
มีกันอีก เก้าห้าหก
อืม
นี่แหละ นี
นี่
่
เอาท่านผู้ชม
ตัวแดงๆเลย
เม็ดเดียวอืม นี่ครับ นี่นะเพื่อสรุปในชุดนี้ใบเดียว เก้าห้าหกเม็ดเดียว อันนี้ครับเน้นคือหาหกชุดบน นะครับ ผู้ใดอยากได้เม็ดเดียว หางเดียว คือชุดนี้ อุ้ยห่อนคักเป็นเดี๋ยวฝนตกอีกเถอะพี่น้อง อืม
แม่นนี่หรอก
นะครับเนาะฝนตกบ่สองสามมือที่เราลุงพี่
โอ้ยบ่บ่ฮอดบ้าน
อืม บ่ตก
บ่ตกเลย
อืมทางบ้านตกแห้งอยู่
ไอ
นะครับ
้ ทั้งฝุ่นตกมาฮอดบัดข้างเข้าบ้านเจ้าของนี่เลย มิดซีรีบ่กล้าบ่กล้าเข้าบ้าน
มิดซีรี
ฝนบ่มาเลยแม่นบ่
ฝนบ่มา
อืม
หลวงพี่
อืมเอานะครับท่านผู้ชมหางเดียว <coughs> นี่ครับ ใครอยากได้ชุดเดียวของหลวงพี่นะครับผม เก้าห้าหกห้าหกเม็ดเดียว อ่าทาล่างนี่หลวงพี่เขียนสรุปให้นั่นไหม หกสี่เขียนใส่นี่เลยครับไอไอชุดเม็ดเดียวเนี่ย เออ
เอา
<laughs> อ่าชุดสรุปท่านผู้ชมนี่โค้งสุดท้ายแล้ว เออ
อันนี้เนาะ
อืมหลวงพี่
อืม
คัดให้แขนแขนโตเดียวเม็ดเดียว
ล่างก็ อัน
นี่ ท่านผู้ชม นะครับ เอฟ ซี มาโอ้ยของหลวงพี่ บนหกคู่ล่างหกคู่หลายหันเพิ่นว่าอ่า มีตัวเน้นให้อยู่เนาะพี่น้องเนาะหลวงพี่เพิ่นก็เน้นให้ อืม อ๋อนะครับท่านผู้ชม
เป็นกลับแห่งหลายอร่อย
อืม <laughs> อืม อันนี้ชุดเต็มเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ แต่ว่าผู้ใดมักตัวร่องนี่คือเก้าหาเก้าหก นี่ หลวงพี่ อันนี้โค้งสุดท้ายให้เม็ดเดียว นี่ คัดออกมาให้แล้ว อืม นะครับผู้ใดมักหน่อยๆคู่มักแขนแขนเอาซ้ำนี่ชุดสรุป นะครับ อันนี้เป็นชุดที่หลวงพี่ให้ต้องวดนะครับ ชุดบนแปดสี่ แปดห้า แปดหก เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหกนะครับเพราะว่าหลวงพี่ก็ว่าระวังหากับหกนี่มาน้ำกันหลวงพี่มักก็เลยเน้นให้หาหกนะครับ อ่า
ฝันดีบ่หลวงพี่
บ่ มันมัน ฮ้อนโพดมัน
<laughs> อากาศมันห่อนนอนหลับบ่สนิทนะหลวงพี่
อากาศมัน
ค่ะ
อืมอากาศมันห่อนคักท่านผู้ชม อ่านี่ครับ ล่างนะครับเต็มชุดก็คือหกสอง หกสาม หกสี่ นะครับเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ นะครับ เน้นให้หกสี่เห็นไหมครับ สรุปก็ยังอยู่หกสี่คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเม็ดเดียว
เดี๋ยวตัวมันจะมาในสงกรานต์
หกสี่เนี่ยบอกหลวงพี่
นั่นละ
โอ้ อ่า ตัวจะได้โศกเสลงสงกรานต์ท่านผู้ชมหลวงพี่ว่า หกสี่นี่แหละอืม อืม
นกเนาะ
เอานะครับท่านผู้ชม แต่สามตัวนี้หางเดียวเลยนะหลวงพี่เนาะ
หางเดียว
เน้นเลย
เห็นเลย
อืมเอาจังๆคือเก้าหาหนึ่งนะหลวงพี่เนาะ
แม่น
เก้าหาหนึ่งหลวงพี่ก็เขียนให้หางเดียวเสียเลยท่านผู้ชม บอกหลวงพี่เอาสามตัวให้แน่หลวงพี่วันว่าเอานี่ เก้าห้าหนึ่ง เม็ดเดียวงวดที่ออกเก้าห้าหนึ่งเก้าห้าหนึ่งสามตัวตรงๆเลย อืม งวดนี้เก้าห้าหนึ่ง งวดนี้หลวงพี่ให้เก้าห้าหก นะครับกับห้าหก ล่างหกสี่ นะครับท่านผู้ชม อันนี้ชุดเต็ม ใกล้มือเขามาแล้ว เนาะหลวงพี่ อืม แต่ว่าในชุดนี้ในชุดนี้บเด่นบ่หลวงพี่เก้าซีเนี่ย เป็นจังได
ชุดนี้ ก็นี่แหละ เก้าห้าหก เก้าห้าเก้าหกเหลือ
ครับอืมผู้ใดมัก ไอ้เก้าเก้าหาได้บ่เก้าเก้าหกได้บ่หรือจังได หรือจะมักเก้า
ได้ได้ได้คือกัน
หรือจะมักเก้าหาหกเท่านั้น
ได้คือกันได้คือกัน
อืม
ได้ให้กัน
ได้คือกัน
อืม
หลักร้อยนี่มันใจเก้าบ่คะหลวงพี่
แม่น
ค่ะ หลักร้อยมั่นใจเก้านะคะ
เอามาทำชมนะแคปหน้าจอ นะครับโค้งสุดท้ายนะครับผู้ใดมักเม็ดเดียวเอาแคนแคนนี่ครับ สามตัวเก้าห้าหกห้าหกนะครับผมล่างหกสี่อันนี้ชุดเต็มชุดที่หลวงพี่ให้ต้องงวด นะครับชุดเต็มบนล่าง นะครับผมถ้าชุดเต็มในหลวงพี่นะครับวิ่งห้ากับหกเด้อท่านผู้ชมเด้อห้าหกตัวเน้นเก้าห้าเก้าหกตัวรอง นะครับชุดล่างนะครับเต็มชุดจะมีหกคูนะครับเน้นให้หกสี่ก็ยังเป็นหกสี่อยู่ครับผมผู้ใดมักหกสองหกสามกับร่องไว้นะครับเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่นะครับแคปหน้าจอครับผม เอากราบขอบคุณขอบคุณหลวงพี่
อ่าเจริญพร
ครับให้โชคให้มาเนอะหลวงพี่เนาะครับ สาธุครับผม
มันในสงกรานต์
พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ